คือผมเนี่ยไม่เคยปิดบังหรือปฏิเสธอดีตของผมนะครับว่าผมทำอะไรบ้างเพราะว่าผมก็เชื่อมั่นในอุดมการณ์ของผมณช่วงนั้นคือโอเคผมเข้าใจว่าคนที่เห็นต่างกับผมเนี่ยก็คงอาจจะไม่เลือกผมอยู่แล้วเพียงแต่ว่ามันอาจจะมีบางคนที่เขากลางๆที่เขามาดูเนี่ยแล้วเขาไม่ได้ติดตามตั้งแต่ที่ผ่านมาเนี่ยเขาก็อาจจะมีแนวคิดที่มันเป็นความไม่ชอบตัวผมไปด้วยซึ่งผมคงปล่อยผ่านตรงนั้นไม่ได้ครับ
ถ้าเกิดว่าคนกลางๆไม่เคยติดตามข่าวการเมืองอะแล้ว มารู้ว่าคุณสกลธีเป็นกปปสแล้วคุณสกลธีเชื่อว่ากปปสเป็นสิ่งที่ดีอะคุณสกลธีก็ต้องรู้สิว่าก็เท่ากับว่าเรากำลังโฆษณาให้คุณสกลธีป่ะ
เออ
ว่านี่ไงคะเขาเคยเป็นกปปสนะรู้ไหมไม่เคยรู้เหรอว่าเขาเคยเป่านกหวีดไล่ยิ่งลักษณ์อะ
เออ
รู้แล้วจะได้ไปลงคะแนนให้เขาไง
เออ
ถ้ามันดีอะคนก็อุ้ย
ถ้ามันดี ก็ห้อยนกหวีดไปหาเสียงเลย
เหรอ ดูสิพี่ไข่กับอาจารย์วิโรจน์อะไปว่าเขาทำในสิ่งที่ไม่ดีกปปสเป็นเรื่องที่ดีออกตายแล้วไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าคุณสกลธีเป็นแกนนำอุ้ยถ้ารู้เนี่ยไปเชียร์ตั้งนานแล้วใช่ปะ คือโดย logic มันควรจะเป็นอย่างนั้นใช่ปะ
งงอยู่
มันอาจจะมีบางคนที่เขากลางๆที่เขามาดูเนี่ยแล้วเขาไม่ได้ติดตามตั้งแต่ที่ผ่านมาเนี่ยเขาก็อาจจะมีแนวคิดที่มันเป็นความไม่ชอบตัวผมไปด้วย
ก็สำหรับคนที่ไม่เคยรู้มาก่อนว่าคุณสกลธีเป็นกปปสเขาก็จะได้รู้ไงแล้วถ้าคุณสกลธีเชื่อว่าการเป็นปปสมันเป็นการทำคุณประโยชน์ให้ประเทศชาติคนก็จะได้รู้ว่าคุณสกลธีเคยทำประโยชน์ให้ประเทศชาติ
อืม อืม
งงไหม งงไหม